ต้องขอโอกาสนี้ได้กราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนชาวกทมทุกคน ที่ได้ให้ความไว้วางใจให้สมาชิกสภากทมจากพรรคเพื่อไทย และพรรคก้าวไกลได้มีโอกาสมารับใช้พี่น้องประชาชนในการเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ และหลังจากนั้นเราได้มีการพบปะหารือกันพูดคุยกัน ได้ข้อตกลง ในการทำงานร่วมกันในประเด็นดังต่อไปนี้นะครับ ข้อแรก สมาชิกสภากรุงเทพมหานครจากทั้งพรรคเพื่อไทย และพรรคก้าวไกล จะร่วมกันทำงานเพื่อยกระดับ ประสิทธิภาพและความโปร่งใสของสภากรุงเทพมหานคร ทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพทุกคน ข้อที่2หลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ให้การรับรองผลการเลือกตั้งสก.อย่างเป็นทางการแล้ว ในการร่วมกันทำงานตามข้อที่1สมาชิกสภากทมของทั้งสองพรรค จะร่วมกันเห็นชอบในการลงมติ เพื่อเลือกประธานสภากทมและรองประธานสภากทม เพื่อให้การทำงานมีเอกภาพ โดยจะมีการแบ่งหน้าที่ต่างๆเป็นไปด้วยความเหมาะสม ทั้งนี้เราได้คำนึงถึงสมาชิกสภากทมทุกคนในการทำงานเพื่อควบคุมตรวจสอบและดูแลการบริหารราชการกทมของฝ่ายบริหารที่มีผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานครเป็นผู้บริหารนะครับส่วนในอีก2ประเด็นผมขออนุญาต ให้ท่านเลขาธิการพรรคก้าวไกลเป็นผู้แถลงนะครับเพิ่มเติมครับ
กรณีที่3นะครับที่เรามีการหารือว่าจะเป็นการทำงานร่วมกันในสภากรุงเทพมหานครนะครับ3สมาชิกสภากรุงเทพจากทั้งสองพรรค จะร่วมกันเห็นชอบให้มีการแก้ไขข้อบังคับการประชุมสภา เพื่อให้มีการตั้ง คณะกรรมการเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคณะ ได้แก่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ทั้งนี้ก็เพื่อทำให้การบริหารกรุงเทพมหานครเป็นไปด้วยความสุจริตโปร่งใสตอบสนองผลประโยชน์ของ พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครอย่างแท้จริง ข้อที่ 4 สมาชิกสภากรุงเทพของทั้งสองพรรคจะร่วมกันเห็นชอบให้มีการถ่ายทอดสดการประชุมสภากรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อความโปร่งใส ในการทำงานนะครับให้ภาคประชาชนสามารถตรวจสอบการทำงานของสมาชิกสภากรุงเทพมหานครได้ มากยิ่งขึ้น นะครับโดยทั้งนี้ สมาชิกสภากรุงเทพจากทั้งพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยมุ่งหวังว่าเราจะทุ่มเทการทำงานให้กับประชาชนชาวกรุงเทพมหานครอย่างเต็มที่เพื่อยกระดับ การทำงานของสภากรุงเทพให้เป็นที่พึ่งของประชาชนชาวกรุงเทพมหานครได้ทุกคนต่อไป
ใช้ในการหาเสียงเข้าไปเสนอต่อสภา เพื่อให้สภาพิจารณานะครับนำไปสู่การปฏิบัติของท่านผู้ว่า
ครับ
ท่านวิโรจน์เชิญครับ
สำหรับ 12 นโยบายเพื่อสร้างเมืองที่คนเท่ากันนะครับโดยส่วนตัวผมก็ได้หารือกับทางท่านผู้ว่าชัชชาติซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับซึ่งก็คงจะมีการพิจารณาร่วมกันครับแล้วก็หลายเรื่องครับก็เห็นตรงกันครับแล้วก็การทำงานเนี่ยในการผลักดันนโยบายก็สามารถ ผลักดันได้ทั้งในส่วนซึ่งจะทำให้กรุงเทพมหานครขยับ โครงการต่างๆเนี่ยเพื่อทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้ค่อนข้างจำกัดมากๆก็คงต้องใช้กลไกของสภากรุงเทพมหานครในการจัดการ งบของการระบายน้ำ ก็คงต้องมีการทบทวนใหม่และจัดสรรโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับประชาชนให้สมสัดส่วนนะครับ การบรรจุครูพี่เลี้ยงนะครับ งบที่ใช้ในการปรับปรุงการจัดเก็บขยะให้กับพี่น้องประชาชน รวมทั้ง งบในการดูแลของประชาชนในส่วนของการเป็นผู้สูงอายุทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของวัคซีนปอดอักเสบนะครับก็คงจะหารือกันในส่วนของการงบประมาณซึ่งก็จะขับเคลื่อนนโยบายต่างๆเหล่านี้ผ่านสภากรุงเทพมหานครซึ่งผมคิดว่าก็โดยในหลักการแล้วถ้าเกิดประโยชน์เกิดขึ้นกับประชาชนก็